ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 28 มีนาคม 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับยังอยู่ในทางด้านของการคัดเลือกนะครับบอลยูโร 2024 นะครับทางด้านของบอลทีมชาตินะครับพักเบรกทีมชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะนานทีเดียวนะครับวันนี้ 5 คู่ครับอีกเช่นเคยนะครับประกอบไปด้วยทางด้านของคู่แรกครับไปเริ่มกันที่ 4:59 น.นะครับนอร์เวย์ต้องออกไปเยือนทางด้านของจอร์เจียนะครับคู่2ครับเป็นคู่ใหญ่มานิดนึงนะครับเป็นทางด้านของสกอตแลนด์วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของกระทิงดุสเปนนะครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของตราหมากรุกโครเอเชียนะครับต้องไปเยือนดินแดนไก่งวงเลยครับตุรกีนะครับแล้วก็ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอิสราเอลนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของโรมาเนียวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเบลารุสนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับ5คู่ที่หยิบยกกันขึ้นมานะครับวันนี้ครับก็จัดแบบเน้นๆกันอีกเช่นเคยนะครับไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับให้ไว้5คู่เช่นกันนะครับคู่แรกครับฝรั่งเศสไปเยือนทางด้านของไอร์แลนด์นะครับฝรั่งเศสปิดได้แค่1ลูกเท่านั้นนะครับคู่นี้ก็เสียหูไปนะครับคู่ที่2ครับเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับเอาชนะยิบรอลตาไปได้3-0คู่นี้ให้รองที่ยิบรอลตานะครับก็กินเต็มไปนะครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของโปแลนด์ครับเจอกับทางด้านของอัลเบเนียนะครับคู่นี้เป็นทางด้านของโปแลนด์ครับยิงขึ้นนำตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับก็เจ้าไปนะครับจบที่1-0คู่ต่อไปครับเล่นเอาใจหายใจคว่ำทีเดียวมาขาดในครึ่งหลังนะครับทางด้านของสวีเดนนะครับวันนี้เอาชนะทางด้านของอาเซอร์ไบจานไปถึง5-0แฮนดิแคปอยู่ที่2ลูกกินเต็มไปนะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของฮังการีนะครับต่อขาดทีเดียวนะครับกับบัลแกเรียก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับเอาชนะได้ที่3-0ยิงขึ้นนำตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับคู่นี้เนี่ยก็เป็นทางด้านของฮังการีนะครับชนะแบบท่วมท้นไปนะครับสำหรับนักลงทุนท่านไหนนะครับที่สนใจที่จะเข้าร่วมทีเด็ดแล้วก็ทางด้านของ VIP ของเรานะครับสามารถแอดกันเข้ามาได้นะครับในช่องทางของ LINE แอดนะครับ @ ครับ100RA นะครับหรือจะสแกน QR Code กันมาก็ได้นะครับมีทางด้านของทีเด็ด VIP ส่งตรงถึงท่านทุกวันนะครับคิดถึงทีเด็ดครับคิดถึงเรานะครับเหล่าร้อยหลานะครับวันนี้มาตามกันต่อนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นทางด้านของนอร์เวย์วันนี้ต้องออกไปเยือนจอร์เจียนะครับจอร์เจียก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับผลงานของจอร์เจียเนี่ยใน 5 นัดหลังนะครับชนะได้ถึง 3 นัดครับแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแพ้ทีมแข็งแกร่งอย่างโมร็อกโกเลยครับ3-0นะครับนัดล่าสุดชนะมองโกเลียได้ถึง6-1นะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยนะครับ20 นัดหลังของจอร์เจียทำเงินไปถึง 12 นัดครับแพ้ไป 8 นะครับสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับถือว่าเป็นบอลทำเงินพอสมควรนะครับในช่วง 20 นัดหลังนี้นะครับทำเงินเกิน 10 นัดนะครับไปทางด้านของสถิติของนอร์เวย์บ้างนะครับเพิ่งไปเยือนสเปนนะครับแล้วก็แพ้มา 3-0 ครับถือว่ ค่อนข้างที่จะแพ้ทางทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของนอร์เวย์ทีมยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะมีผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณภาพอยู่ในทีมนะครับแต่ทางด้านของกองหน้าอย่างฮาแลนด์ก็ยังไม่มีนะครับในวันนี้ก็เป็นนัดล่าสุดก็ไปเยือนสเปนแพ้มา 3-0 แพ้แฮนดิแคปด้วยนะครับก่อนหน้านั้นเสมอกับฟินแลนด์ในบ้านนะครับ1-1 เกมเยือนนัดล่าสุดที่ชนะได้นะครับก็คือไปเยือนไอร์แลนด์ชนะมาได้2-1นะครับที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยทำเงินเท่าไหร่ในช่วงหลังครับ20 นัดหลังทำเงินไป 10 นัดครับแพ้ 10 นัดสกอร์สูง 8 นะครับสกอร์ต่ำ 12 นะครับสำหรับทางด้านของนอร์เวย์กลุ่มนี้นะครับเป็นทางด้านของกลุ่ม A เลยนะครับร่วมกลุ่มกับสเปนแล้วก็สกอตแลนด์ที่เตะหลังจากจอร์เจียกับนอร์เวย์นะครับทางด้านของนอร์เวย์ยังไม่มีแต้มนะครับจอร์เจียก็ยังไม่มีแต้มเช่นกันเป็นนัดแรกที่ลงสนามในนัดนี้นะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เปิดราคามาเป็นทางด้านของนอร์เวย์ครับเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับน้ำขาวนะครับลูกประตูสูงต่ำนะครับอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับสำหรับทางด้านของแฮนดิแคปของสูงต่ำสกอร์ต่ำเนี่ยจ่ายน้ำขาวนะครับสกอร์สูงจ่ายน้ำเต็มนะครับแล้วก็ทางด้านของโอกาสที่เป็นไปได้ของสกอร์นะครับอยู่ที่ราคา1-1นะครับจ่ายที่ 5.9 เท่านะครับ1-0 นอร์เวย์ชนะจ่ายที่ 5.8 เท่านะครับในราคาที่เสมอกัน2-2เนี่ยไปถึง 17 เท่านะครับอัตราการชนะนะครับ1-2เนี่ยเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 3.12 เท่าเสมอกันอยู่ที่ 3.1 เท่าแล้วก็ทางด้านของนอร์เวย์ชนะอยู่ที่ 2.14 เท่านะครับในครึ่งแรกราคาเสมอค่อนข้างที่จะเป็นความเป็นไปได้สูงนะครับทางด้านของเจ้าบ้านที่จะพลิกชนะได้เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับนอร์เวย์ผู้เล่นเหนือกว่านะครับแล้วก็จำเป็นต้องมีแต้มแต่ทางด้านของจอร์เจียครับเล่นในบ้านนัดแรกนัดนี้นะครับเปิดมาก็หมายมั่นปั้นมือแหละครับที่จะเข้ารอบลึกๆของยูโร 2024 ให้เป็นประวัติศาสตร์ให้ได้นะครับก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยเห็นค่าหน้าค่าตากันสักหน่อยเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับก็ยังเชื่อว่าครับมาตรฐานของนอร์เวย์น่าจะพลิกเอาชนะไปได้นะครับในคู่นี้ก็ให้ต่อที่นอร์เวย์ครับราคาปปครับเอาหูเข้าแลกเช่นเคยครับจังหนับรับตังครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของคู่ใหญ่ของกลุ่มนี้นะครับสกอตแลนด์วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของกระทิงดุสเปนแหละครับผลงานล่าสุดที่เจอกันมาเป็นทางด้านของสเปนครับเจอกันมา2นัดเนี่ยชนะทั้งไปและกลับนะครับในปี 2011 แล้วก็ปี 2013 1-3-2 นะครับสกอร์สูงด้วยนะครับนัดล่าสุดในบ้านสเปนชนะไป 3-1 ผลงานของสกอตแลนด์นะครับเพิ่งถล่มไซปรัสมานะครับ3-0 นัดนี้เล่นในบ้านต่อนะครับเป็นนัดที่2นะครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนไปเยือนตุรกีนะครับในบอลกระชับมิตรแพ้ไป 2-1 นะครับผลงานของสกอตแลนด์นะครับถือว่าดูดีนะครับในบ้านเนี่ยชนะได้ทั้งไอร์แลนด์ยูเครนนะครับ 20 นัดหลังนะครับทางด้านของสกอตแลนด์ทำเงินไป 12 นัดครับแพ้ไป 8 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับก็ถือว่าเป็นบอลทำเงินสำหรับทีมชาติอยู่ประจำนะครับแล้วก็มีดาราแล้วก็ผู้เล่นที่เล่นในลีกใหญ่ๆของยุโรปเนี่ยหลายทีมนะครับอยู่ในทีมชาติในนัดนี้ด้วยนะครับทางด้านของสเปนบ้างนะครับผลงานล่าสุดถล่มนอร์เวย์ไปนะครับในบ้านใน 3-0 นะครับก่อนหน้านั้นเสมอโมร็อกโกไป 0-0 ในบอลโลกนะครับ20 นัดหลังสเปนทำเงินไป 9 ครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับคู่นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นทางด้านของสกอตแลนด์นะครับต้องยันให้อยู่นะครับทางด้านของสเปนนัดนี้เนี่ยต้องรอเช็คผู้เล่นหลายคนนะครับหลังจากที่บาดเจ็บกันมาหลายคนคู่นี้ก็แย่งตำแหน่งพื้นที่จ่าฝูงนะครับมี 3 แต้มเหมือนกันมาทั้งคู่ชนะ 3-0 เหมือนกันมาทั้งคู่ด้วยนะครับในนัดนี้ถ้าเสมอกันก็ยังไม่เสียหายนะครับเป็นความได้เปรียบของสกอตแลนด์ด้วยซ้ำนะครับถ้าเสมอกับสเปนในนัดนี้นะครับคู่นี้ครับราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของสเปนครับเปิดราคาต่อมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับจ่ายที่น้ำขาวนะครับทางด้านของสเปนนะครับทางด้านของราคา1ลูกเต็มจ่ายน้ำล้นนะครับน้ำ2-1นะครับทางด้านของสกอตแลนด์นะครับเป็นรองครึ่งควบลูกน้ำเต็มนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งน้ำขาวสำหรับสกอร์สูงสกอร์ต่ำน้ำล้นนะครับอยู่ที่ลบ 0.91 ทางด้านของความเป็นไปได้นะครับในคู่นี้สเปนชนะจ่ายที่ 1.66 เท่านะครับสกอตแลนด์ชนะจ่ายที่ 4.44 เท่าแล้วก็เสมอกันจ่ายที่ 3.5 เท่าสกอร์สุดฮิตอยู่ที่ราคานะครับ 5.7 เท่าเนี่ยอยู่ที่ 10 นะครับจ่าย 5.7 เท่านะครับแล้วก็ 20 เนี่ยจ่ายที่ 6.4 เท่าก็มีความเป็นไปได้ที่ทางด้านของสเปนนะครับจะเก็บ 3 แต้มได้ในนัดนี้ครับแต่ทางด้านของเหล่าร้อยหลามองว่าครับหลังจากที่ดูสกอตแลนด์เล่นนะครับความเป็นระเบียบวินัยนะครับแล้วก็วัดกันตัวต่อตัวเนี่ยทางด้านของสกอตแลนด์มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับทางด้านของสปีดบอลก็น่าจะทันกับสเปนได้นะครับแล้วก็ผู้เล่นในทางด้านของสกอตแลนด์เนี่ยเล่นไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับในทางด้านของอิตาลีด้วยนะครับรวมถึงทางด้านของลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับสปีดบอลนัดล่าสุดเนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะครับทำกันค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็ทางด้านของสเปนครับตามสไตล์ของสเปนนะครับก็เป็นบอลเล่นกับพื้นนะครับสกอตแลนด์วันนี้น่าจะโจมตีทางด้านของลูกกลางอากาศครับน่าสูสีครับสำหรับคู่นี้เหลาร้อยหลายังมองว่าครับเล่นในบ้านของสกอตแลนด์ถือว่ายังยากสำหรับกระทิงดุที่จะเก็บ3แต้มอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่สกอตแลนด์ครับราคาครึ่งควบลูกหรือ1ลูกเต็มครับจังหนับรับตังครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่คู่ที่3นะครับเป็นทางด้านของตุรกีครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของโครเอเชียนะครับเจอกันมาหลายครั้งนะครับเจอกันมาทั้งหมด8ครั้งนะครับตั้งแต่นู่นเลยครับปี 2004 นะครับนัดล่าสุดเจอกันในปี 2020 ครับเสมอกัน 3-3 ในบ้านของตุรกีนะครับแล้วก็ตุรกีเล่นในบ้านก็เคยชนะโครเอเชียได้ด้วยนะครับ1-0 คู่นี้เนี่ยแฮนดิแคปเปิดมาตุรกีชนะไป 6 ครั้งนะครับโครเอเชียชนะไป 2 ครั้งนะครับก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีครับเวลาเจอกับทางด้านของโครเอเชียในส่วนทางด้านของตุรกีนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเริ่มจากเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับชนะมา 3 นัดติดแต่แพ้แฮนดิแคปมานัดล่าสุดนะครับไปเยือนอาร์เมเนียชนะมา 2-1 มีตุนอยู่ 3 แต้มนะครับก่อนหน้านั้นในกระชับมิตรนะครับชนะเช็กแล้วก็ชนะสกอตแลนด์ได้ด้วยนะครับ2-1 ในบ้านทั้งคู่นะครับ20 นัดหลังของตุรกีนะครับทำเงินไป 7 นัดครับแล้วก็แพ้ไปถึง 13 นะครับสกอร์สูง 16 สกอร์ต่ำ 4 ครับถือว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะเกมรุกดีนะครับแต่ก็เกมรับก็ยังไม่ค่อยจะรับแน่นเท่าไหร่นะครับทางด้านของตุรกีในช่วงหลังนี้นะครับผลงานในลีกแล้วก็บอลสโมสรนะครับในยุโรปเนี่ยก็ถือว่าฝากฝังผลงานได้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะครับทางด้านของโครเอเชียบ้างนะครับผลงานล่าสุดในเสมอเวลส์มานะครับ1-1มาโดนช่วงท้ายแหละครับก็วิ่งไม่ทันเด็กๆแหละครับตามที่ได้บอกไว้นะครับผลงาน 20 นัดหลังของโครเอเชียนะครับชนะแฮนดิแคปไป 12 นัดครับแพ้ไป 8 นัดสกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับในกลุ่มนี้เป็นทางด้านของกลุ่ม D นะครับมีทางด้านของตุรกีเป็นจ่าฝูงครับเก็บ 3 แต้มมาในนัดแรกนะครับโครเอเชียเป็นอันดับ 2 เวลอันดับ 3 นะครับลัตเวียอันดับ 4 แล้วก็อาร์เมเนียอันดับ 5 นะครับก็คู่นี้กลุ่มนี้ก็เป็นทางด้านของตุรกีโครเอเชียแล้วก็เวลส์นั่นแหละครับที่จะต้องดวลกันนะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของโครเอเชียนะครับเปิดราคามาที่ราคาปปหลังจากที่เปิดมาที่ราคาเสมอขยับขึ้นมาปป-10นะครับสกอร์สูงต่ำที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับคู่นี้ก็หมายมั่นปั้นมือเป็นสกอร์สูงด้วยซ้ำนะครับหลังที่เจอกันมานัดล่าสุดในเสมอกันไปถึง3-3นะครับทางด้านของโครเอเชียจำเป็นต้องมีแต้มเป็นอย่างมากนะครับเพื่อที่จะลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มเข้ารอบอัตโนมัตินะครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียชื่อเสียงด้วยนะครับทางด้านของผู้เล่นในอัดแน่นมาแต่ไกลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูก้าโมริชนะครับโควาซิชนะครับพูลิซิชนะครับเพียบเลยนะครับเหนือกว่าตุรกีนะครับแต่วันนี้เล่นในบ้านของตุรกีฮึกเหิมแน่นอนครับอัตราการจ่ายนะครับตุรกีจ่ายที่ 2.9 เท่าเสมอกัน 3.1 ครับโครเอเชียชนะเนี่ยจ่ายที่ 2.25 เท่าถือว่าสูสีนะครับสำหรับทางด้านของแฮนดิแคปนะครับแล้วก็สกอร์นะครับที่จ่ายเนี่ยจ่ายน้อยสุดอยู่ที่ 1 เท่านะครับจ่าย 5.9 เท่านะครับก็ถือว่าอาจจะมีมุมเสมอซะส่วนมากครับสำหรับคู่นี้ครับแต่เหล่าร้อยหลาก็ยังมั่นใจนะครับทางด้านของโครเอเชียวันนี้เนี่ยน่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับหลังจากที่นัดแรกเนี่ยมาโดนช่วงท้ายครับนาทีบาปเจอเวลส์ตีเสมอไปนะครับแต่นัดนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่าจะปรับทัพกันยังไงเข้ามานะครับก็ต้องมาดูกันนะครับซ้อมกันเพิ่มขึ้นเนี่ยความเข้าใจก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังหวังว่าตราหมากรุกครับจะเก็บ3แต้มได้นะครับให้ต่อที่โครเอเชียครับจังหนับรับตังครับ ไปกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของโรมาเนียนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลารุสนะครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งนะครับเป็นทางด้านของโรมาเนียนะครับชนะไป 3 ครั้งเสมอ1นะครับแล้วก็แพ้ไป1นะครับก็แพ้แฮนดิแคปนะครับทำกำไรไป 3 นัดเจ๊าไป 1 นัดนะครับนัดล่าสุดทำเงินได้นะครับทางด้านของโรมาเนียถล่มไปถึง5-3 ในปี 2020 นะครับสกอร์สูงถึง 4 นัดครับคู่นี้เจอกันมา 5 นัดสกอร์ต่ำแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับยิงกันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4 ลูกแหละครับก็ติดปลายนวมราคาสูงไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับคู่นี้ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับโรมาเนียก่อนเลยนะครับเพิ่งไปเยือนอันดอร่าชนะมา 2-0 ทำเงินไปครึ่งหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นชนะมอลโดวาไปถึง 5-0 นะครับที่แพ้เนี่ยแพ้ในบ้านล่าสุดด้วยนะครับแพ้สโลวีเนีย 2-1 นะครับแฮนดิแคปก็แพ้นะครับทางด้านของ 20 นัดหลังนะครับที่ลงสนามเนี่ยทำเงินไป 9 นัดเจ้าไป 2 ครับแพ้ไป 9 นะครับสกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ 13 นะครับทางด้านของโรมาเนียทางด้านของเบลารุสบ้างนะครับผลงานล่าสุดเนี่ยแพ้สวิตเซอร์แลนด์ถึง 5-0 นะครับมาขาดในครึ่งหลังเนี่ยครับแล้วก็แพ้โอมานนะครับชนะล่าสุดชนะซีเรียนะครับที่เหลือในเสมอสโลวาเกียแพ้คาซัคสถานแพ้อาเซอร์ไบจันนะครับถือว่าผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงหลังนี้นะครับทางด้านของเบลารุสนะครับ20 นัดหลังเนี่ยทำเงินไป 7 เจ้าไป 2 ครับแพ้ถึง 11 นะครับสกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ 13แหละครับแต่เจอกันคู่นี้เนี่ยสกอร์สูงซะส่วนมากนะครับยิงกันค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ไปดูกันที่ราคากันต่อครับเป็นทางด้านของโรมาเนียนะครับเปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งครับค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านของโรมาเนียเจ้าบ้านดินแดนผีดิบแหละครับดินแดนแห่งแดกกูรานะครับต่อค่อนข้างที่จะขาดลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวนะครับราคาสูงเนี่ยอยู่ที่2ลูกครึ่งน้ำล้นนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งน้ำบวก10ครับทางด้านของอัตราการจ่ายในการชนะหรือแพ้เสมอนะครับเจ้าบ้านอยู่ที่ 1.34 เท่านั้นนะครับทีมเยือนอยู่ที่ 7.68 นะครับแล้วก็เสมอกันจ่ายที่ 4.18 เท่าสกอร์สุดฮิตนะครับอยู่ที่ 1-0 ครับจ่าย 5 เท่าสกอร์ 2-0 จ่าย 4.9 เท่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้อาจจะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับชนะขาดได้นะครับราคาต่อแบบนี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับคู่นี้เนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของโรมาเนียครับเก็บ 3 แต้มได้ในบ้านนะครับแล้วก็ต้องไปลุ้นกันที่เม็ดที่ 2 ที่ 3 นะครับสำหรับสกอร์สูงด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ให้ต่อที่โรมาเนียครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับน้ำขาวๆนะครับจังหนับรับตังครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอิสราเอลนะครับคู่นี้เจอกันมา 4 นัดครับเสมอกันทั้งหมดเลยนะครับ 0-0 2-2 1-1 แล้วก็ 2-2 นะครับแฮนดิแคปสวิตเซอร์แลนด์ทำได้ใน1ครั้งนะครับเจ้าไป 1 อิสราเอลทำได้ 2 ครั้งนะครับสกอร์สูง 2 สกอร์ต่ำ 2 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับเหมือนจะแพ้ทางไกลๆด้วยนะครับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์แต่นัดล่าสุดครับไปเยือนเบลารุสเนี่ยชนะมาได้ถึง 5-0 นะครับก่อนหน้านั้นแพ้โปรตุเกสไป 6-1 นะครับในฟุตบอลโลกนะครับผลงานทำเงิน 20 นัดหลังครับทำเงินไป 12 นัดนะครับในรายการเมเจอร์นะครับแล้วก็แพ้ไป 8 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์เวลาเล่นบอลถ้วยเมเจอร์นะครับของทีมชาติเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับทีมรวมกันเข้ามาเนี่ยทำเงินได้ตลอดนะครับทางด้านของอิสราเอลบ้างนะครับผลงานล่าสุดเสมอโคโซโวนะครับ1-1ก่อนหน้านั้นแพ้ไซปรัสครับ 3-2 ชนะแซมเบียครับ 4-2 แพ้มอลตา 2-1 ครับชนะแอลเบเนีย 2-1 นะครับถือว่ายังเป็นบอล อันดับที่ไป เขี่ยกับทีมยุโรปทีมเล็กๆแหละครับผลงาน 20 นัดหลังทำเงินไป 8 นัดครับเจ้าไป 2 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 18 นะครับสกอร์ต่ำเนี่ย 2 เท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของอิสราเอลน่าจับตามองมากนะครับสำหรับคู่นี้ก็เป็นสกอร์สูงด้วยซ้ำนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับเปิดราคามาที่ลูกครึ่งนะครับลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวลูกครึ่งน้ำล้นนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับน้ำขาวก็ติดปลายนวมไว้ด้วยนะครับใน สกอร์สูงนะครับในคู่นี้นะครับอัตราการจ่ายครับเจ้าบ้านชนะสวิตเซอร์แลนด์ชนะจ่ายที่ 1.33 ครับเสมอจ่าย 4.66 แล้วก็ทางด้านของอิสราเอลครับจ่ายที่ 6.98 ก็ยังมีมุมนะครับที่ว่าทางด้านของอิสราเอลจะยิงประตูได้ในนัดนี้นะครับเพราะว่าทางด้านของราคานะครับที่อิสราเอลจะชนะเนี่ยไม่ถึง 10 เท่าด้วยซ้ำนะครับสกอร์ครับการจ่ายของสกอร์วันนี้นะครับ 1-0 จ่าย 6.9 เท่านะครับ 2-0 จ่าย 6.1 เท่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์แหละครับที่จะเก็บ 3 แต้มได้ก็ลุ้นกันที่เม็ดที่ 2 ที่ 3 สกอร์สูงด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ครบจบเรียบร้อยครับจังหนับรับตังครับ 5 คู่วันนี้นะครับก็ไปทบทวนกันอีกทีนึงนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของจอร์เจียเจอกับนอร์เวย์นะครับคู่นี้ยังมั่นใจทางด้านของนอร์เวย์ผู้เล่นที่มาตรฐานดีกว่านะครับให้ต่อที่นอร์เวย์ราคาปปนะครับคู่2สกอตแลนด์กับสเปนนะครับวันนี้ทางด้านของสกอตแลนด์ซื้อรับเปรียบเกมรับครับให้รองที่สกอตแลนด์นะครับราคาครึ่งควบลูกหรือ 1 ลูกเต็มนะครับในวันนี้นะครับลูกกลางอากาศอาจจะทำอะไรสกอตแลนด์ไม่ได้แต่ลูกในพื้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันครับว่าสกอตแลนด์วันนี้สปีดบอลจะสู้กับสเปนได้หรือไม่นะครับคู่ต่อไปครับตุรกีกับโครเอเชียนะครับเป็นทางด้านของโครเอเชียเปิดราคามาที่ราคาเสมอก่อนที่ขยับขึ้นไปที่ราคาปปคู่นี้ยังมั่นใจตราหมากรุกครับว่าจะใช้ความเก๋านะครับเข้าบททางด้านของตุรกีเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่โครเอเชียครับราคาเสมอหรือราคาปปนะครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับโรมาเนียกับเบลารุสนะครับเป็นทางด้านของผีดิบเจ้าบ้านครับโรมาเนียนะครับเปิดราคามาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับกับเบลารุสช่วงหลังหายเงียบไปเลยนะครับในบอลเมเจอร์หลักๆนะครับโรมาเนียด้วยซ้ำนะครับที่แรงขึ้นมาในช่วงนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่โรมาเนียนะครับราคา ครึ่งควบลูกครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับดินแดนนาฬิกาวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอิสราเอลนะครับสวิตเซอร์แลนด์ราคาเปิดมาอยู่ที่1ลูกนะครับตอนนี้ขยับค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวนะครับไปเกือบ2ลูกแล้วนะครับสำหรับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ลูกครึ่งสำหรับสวิตเซอร์แลนด์วันนี้ค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวแล้วก็ทางด้านของตัวผู้เล่นจัดจ้านมากกว่าอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ตามน้ำเลยครับให้ต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ครับราคาลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งนะครับแล้วก็เป็นสกอร์สูงด้วยนะครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับจังหนับรับตังกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่องทางของเหลาร้อยหลากันมานะครับในช่องทางวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะครับติดตามกันเข้ามาได้นะครับฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับ Line แอดของเรานะครับ @ ครับ100RA นะครับสนับสนุนผู้สนับสนุนของเราได้นะครับมีทางด้านของเราจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปแล้วก็ทางด้านของทีเด็ดของเรานะครับก็แอดกันเข้ามาได้ครับ @ ครับ100RA นะครับคิดถึงทีเด็ดคิดถึงเราครับเหลาร้อยหลานะครับสำหรับวันนี้ครับขอให้ท่านโชคดีครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ